กราบสวัสดีครับผมมาอยู่กับ EP ที่ 32 แล้วนะครับนะกับค่ายเกมโจ๊กเกอร์นะฮะกับเกมโรม่านะครับผมนะกับสล็อตสายหลอนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมมากับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับแล้วโอเคครับเรามาร่วมกิจกรรมกันเหมือนเดิมนะฮะเราลองมาสูตร Ntopxh นะครับนะโดนทักท้วงมานะครับโอเค bet อะไรนะทุน300 bet 15ยาวๆนะครับกดมือใช่ โอเคครับผมนะ ก็กิจกรรมเดิมนะครับสูตรแตกแจกนะครับผมนะกับ แตกแจกนะครับผมนะคลิปนี้แตกก็แจกนะครับ กำ <laughs> ลังนึกอยู่ว่าอะไรวะ โอเคครับผมไปเรา75ยาวๆนะฮะ โอเคขอให้แตกนะครับผมนะยาวๆบอกกดมือนะครับผมนะ โอเคครับผม ไหก็ได้นะเมื่อกี้โอ้โหไหเข้าเต็มสูบ นะครับผม เดี๋ยวก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับถ้าผมลืมสูตรไม่ได้ทำของใครนะฮะมิ้นมาใหม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามไล่ดูนะครับผมอาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับผมนะ ก็จะพยายามทำเรื่อยๆนะครับผมนะโอเคเปล่าครับ75ยาวๆนะครับผมนะ กิจกรรมแจกแตกสูตรนะครับสูตรแตกแจกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับให้มากกว่าทุนนะครับนะมากกว่าทุนนะครับอย่างเช่นทุน300นะครับนะให้มากกว่า300นะครับนะ มากกว่า300ถือว่า แตกนะครับนะ ต่ำกว่า300ถือว่าไม่แตกนะครับโอเคไหมครับนะเข้าใจตรงกันนะครับผมนะ ไปครับผม หมุน3ช่องครับ เริ่มริบหรี่แล้วริบหรี่แล้วไปครับผม ไปครับ ย้ำอีกที โอ้โห มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ Ntopxh ติดลบแล้วนะครึ่งทางเนี่ย มันจะแตกอยู่เลย ไหนครับผม โอเค ให้3โล3เอามาช่องแรกปั๊บ โอ้สวยวายมาเอาโอ้มันดึงวายไปด้วย มาองุ่น4ช่องมา โอ้อะไรก็ได้มา ครับผมอะไรก็ได้จริงๆครับผม ไปครับ คือ1ถ้าจะได้แบบทุนคืนมา1ต้องโบนัส หรือ คูณ10คูณ10รอบเดียวก็จะเป็น150ทันทีเลยอะไรอย่างนี้หรือ free spin เข้าไปยาวๆนะครับคือแบบร่วงแน่นอนฟันธง ไหนครับผม โอเคองุ่น3หาย4 สิงโต ไปครับผม องุ่นมาขวานช่องแรกไปองุ่นช่องสองมา วู้ โอเคได้อยู่ มาขวานมาขวานมา ขวานมา ขวานมาพับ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 อะไรนะข้างล่างอะไรก็ได้มา อะไรก็ได้มา องุ่นโอเคเข้า free spin ครับมาโล่ช่องสามมาโล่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 ฟับเข้าวายสวยดิมา free spin ที่5แล้ว ลุ้นยาวๆลุ้นยาวๆ มา10 spin แล้วโอเคมา10 spin แล้วมา20เลยมา20เลยฟับ ยังได้อยู่นะครับมา free spin 10นะครับก็ถือว่าโอเคไปเรา มาแล้ว10 free spin ลุ้นกับดอกนี้นะครับผมนะคิดว่าจะตีตื้นเอาทุนคืนได้ไหม แตกไหมเนาะแตกไหมเนาะเกลือไหมเนาะเกลือไหมเนาะองุ่นช่องแรกวางหน่อยวางหน่อยปั๊บโอ้ยโล่ได้มาขวานมาถ้าขวานมาจะเป็น4ช่อง นะครับผม หมุนซ้ายเสียบเข้าไปหมุนซ้าย ดันเข้าไปมันจะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ อ้าว อ้าวเฮ้ย เอ้า เฮ้ยทำไมหลุดวะ อ้าวเฮ้ย อ้าวแล้วเข้าได้ไหมเนี่ย มันโอ้ย6 free spin โอเคครับไป นึกว่าเป็นไรเด้งหลุดอะไรวะ ไปครับผมโอ้โหอีเกือบเต็มแถว สวยสวยไป free spin เหลือ3แล้วบวกไปอีก35เฮ้ยได้ทุนกลับแล้วนี่ สวย มาองุ่นเอ้ยไหมาช่องแรก เอ้ยมาวายเข้าด้วยสวยดิบวกไปอีก10ครับสวย ไปครับผมไป ได้อยู่ได้อยู่ ตีทุนกลับมาแล้วตีทุนกลับมาแล้ว เกือบไม่รอดนะเกือบไม่รอด มา ก็วัดดวงยาวๆนะครับว่าหลังจากนี้จะแตกหรือไม่แตก มาผมให้อีก ยาวๆนี่ผมให้เลย20 spin นะครับผมนะหลังจากนี้ผมให้20 spin นะ20 spin ไปนะครับผมถ้าเกิน300นะครับนะถือว่าแตกนะครับถ้าไม่เกิน3เราถือว่าไม่แตกนะโอเคป่ะ นะ ผมจะไม่หมุนยาวๆนะเดี๋ยวเผื่อแบบกรณีที่มันแตกเกินมาประมาณ500แล้วแบบหมุนไปยาวๆแล้วหมดเดี๋ยวจะมาบ่นให้ผมอีกนะผมล็อกไว้ที่20 spin เลยแล้วกันนะโอเคป่ะ นะ โอเคครับรอบแรกครับ รอบ2ครับ รอบ3ครับไปบวก10 องุ่นมาสวย ไปครับผมไปมาเท่าทุน รอบ3ครับ วายช่วยชีวิตได้เบ็ดโอ้ยังไม่ได้เบ็ดคืน รอบ4ครับ เอาวนมาเอาวนมาช่วยหน่อยเร็ว รอบ5ครับ รอบ6ครับ รอบที่7ครับผม รอบที่8ครับ มาดิมาดิเอาวนมาอีก4ช่อง มาอีก4ช่อง สวย โล่มาสวยฟรีสปินโอ้โห 45มารอบที่9ครับ10พับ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 ขวานช่องบนไม่ได้โอ้โหอะไรก็ได้มา เฮ้ยขวานมาได้อยู่ อะไรก็ได้มาได้เบ็ดคืนอยู่11โล4เฮ้ย เอาหมุนมา โลมาสวยดิ11จะฟรีสปินไหมวะมา หายมาช่อง3 7โอ้โห ค้างอยู่นะใจเย็นใจเย็น11แล้วบวกไปอีก60ก็เป็น310เกินทุนมา10นะโอเค11เหลืออีก9 2โอ้โหเต็มแถวโชคดีโชคดีเติบบอกเลยคูณ5เข้าไป12มา13ครับ14มาไหมมาไหมมาไหม15 16เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย17เฮ้ยเฮ้ย18โบนัส19 19แล้ว 20โอ้เอาอันนี้ก็คือ20รอบที่ผมล็อกไว้ก็คือตามนี้เลยนะผมไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะโอเคไหมก็ผมถือว่าไม่แตกเลยนะโอเคไหมครับ เมื่อกี้คูณ5ไปแล้วกดมาเห็นไหมล็อก20ปุ๊บมันก็ตีกลับมาหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับนะผมล็อกให้20รอบเลยนะโอเคไหมครับว่ายาวๆเนี่ยผมขอล็อกไว้ที่20รอบนะครับแล้วก็ ก็ตามอย่างที่เห็นนะครับผมนะ ตามอย่างที่เห็นต่อไปก็ผมจะขอลองเล่นดูนะครับนะว่าจะแตกไม่แตกนะครับนะ โอเคไป45เลยครับ มาครับ15ย้ำไปอีกที ครับ ไหนช่อง3สวยโล่โอ้โหเข้าเต็ม โล่ลงมาลอง เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะผมบอกว่าผมไม่เกี่ยวนะอันนี้ก็คือผมเล่นเองแล้วนะไม่เกี่ยวกับสูตรแล้วนะครับผมนะ ผมถือว่าให้20รอบแล้วนะ ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกันนะ เดี๋ยวมาดราม่าบอกโอ้ยพี่ทำไมไม่กดต่ออะไรอย่างนี้ไม่เอานะครับไม่เอานะ ผมว่ามีโดนแน่นอนเดี๋ยวผมบอกไปก่อนนะอันนี้คือผมเล่นแล้วนะครับนะเข้าใจตรงกันด้วยนะยังไงก็มีกิจกรรมหน้าอยู่นะครับนะแล้วก็ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมนะครับผมนะ Ntopxh นะครับอีกครั้งนะครับผมนะ โอเคไปเรา มา หายช่องแรก หายช่องแรกมา ปั๊บ แล้วผม ลองขึ้น30บ้างเรา โอเคไปช่วยชีวิตมาบวก40จะมีดอกหนักๆลงให้ไหมเนี่ย ไปครับ โอ้ วายออกด้วยมา นั่นไง ไปครับผม ลอง45สักรอบ มาดิไม่โอ้โบนัส ไปครับอีกรอบนึง องุ่นได้อยู่องุ่นมา ปึ๊บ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 โอ้โหอะไรก็ได้มาจังหวะเนี้ยไม่เห็นลายแล้วจังหวะเนี้ย ได้เบ็ดคืนอยู่เว้ย มา15ดีกว่าไปครับผม โอเค หายช่อง3โล่ลองช่องแรกไป เฮ้ย1 2 3เฮ้ยสวยมา โล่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 มาโล่โล่โล่ฮู้ฮู้ ไป15ครับ ย้ำอีกที อีกทีครับ 1 2 3หายช่องแรกมา หาย ปั๊บ โอเคมา โล่3องุ่น3 ลองขึ้น30สักรอบไปเผื่อลงของดี โอ้ของดีจัง ครับลงมา15ครับไป เฮ้ยโบนัส เกาหัวเลย เกาหัวเลย ทางไหนดี ไปขวาแล้วกัน โอ้โห มันก็ทำเกิน อาจจะ เดี๋ยวผมขอแก้ด้วยนะครับคำว่ายาวๆเนี่ยไม่งั้นก็ล็อกรอบไหมผมเลยก็ได้นะแต่ถ้าผมให้ผมล็อกอะผมจะล็อกที่ผมล็อก20นะครับนะ ล็อก20สปินนะครับนะเข้าใจตรงกันกับผมด้วยนะโอเคไหมอยากให้ผม bet เท่าไหร่เนี่ยก็ล็อกรอบมาเลยครับสัก30 40พี่มาอย่างนี้เดี๋ยวผมทำให้โอเคไหมครับ ไปเรา ปั๊บ มารอ ซ้าย ปั๊บโอ้ ซ้ายย้ำครับโอ้โหก็เกิน เกินจริงๆเกินจริงๆ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เมื่อกี้โล่3 1 2 3ย้ำครับ นี่มาดอกแรกอย่าสวนนะเว้ยอย่านะเว้ย อย่าโอ้โห ยังดีได้ฟันดอกหนึ่ง มาต่อทุนครับผมไป เสียดายเหลือเกิน ไปครับผม โอเค โล่ โล่ไม่ได้ไปครับผม ขึ้น30ครับ เต็มมาคูณ2เข้าไป รีหน้าใหม่ลงให้หน่อยเอ้ยโล่ลงให้อยู่ครับผมมายังบวกให้อยู่นะ ไปครับผม ย้ำอีกที วางลงมาอย่างนี้เอ้ยต้องได้สักตัวแหละ2ตัวลงมาทั้งที เอ้ยมงอีกไปคูณ2อีกครับผม โอเคหายมาอีก บวก10เข้าไป เข้าไหมเข้าฟรีปินไหม ถ้าเข้าก็โชคดีไปครับ30สักทีอยู่กับ30ก่อน มาดิโล่ องุ่น4ช่อง โอเค5ช่องบวกไปองุ่นเอ้ยไหช่อง3มา ยังได้อยู่ องุ่นต้องช่อง2จะเข้า free spin องุ่นต้องช่อง2ช่างมันไปครับผม ยับอีกที ลงไป15ก่อนก็ได้ไปปั้นใหม่อีกแล้วได้ปั้นใหม่อีกแล้ว เต็มแถวโอ้โห บวกไปที่100ลงทำไมวะ ลงทำไมวะ ใจผมอยาก150เลยครับบอกเลยมันตั้งเมื่อกี้ใจผมอยาก150มากเลย เสียดายไปครับ อะไรที่ผ่านมาแล้วก็แก้ไม่ได้ครับเหมือนกับความรักนะครับ ไม่เกี่ยวเลย ไปครับผม เฮ้ยโบนัสปั๊บ ขึ้น45เลยจังหวะนี้ อุ้ยได้เป็นคืนอยู่หรอกมา ไป75ไปครับ มาบวกไป120คูณเท่าไหร่คูณ2คูณเฮ้ยคูณ2ดีกว่าโอ้โมงเกือบมา เฮ้ยบิด45มาดีว่ะ โอเคบอกแล้ว45มันมาดี มา ไวช่วยอยู่ พับไป สวยสวยสวย มา580แล้วมา ลงมา30ครับ ย้ำอีกที เฮ้ย โล่ โล่ เอ้ยแม่งโล่ บอกว่าโล่ บวกไปอีก108สวยสวย จะเข้าพันแล้วจะเข้าพันแล้ว เรามาทุนเท่าไหร่วะทุน300ทุน300กำไร400เอาสัก300ก็หักออก3เป็น7 700ไปอีก300ตามหาอีก300ไป โอ้โห เอาดิเอาเรื่องดิ เอาเรื่องดิ เอาเรื่องดิมาเอาหมุนมาหายมาช่อง3หายมา3บน3บนหายปั๊บ ไปครับผม ไปครับ เอ้ยไม่วาย2ตัวลงสวย จะได้ไหมวะ ได้ไม่ได้ก็500กูก็ถอนมึงเดินมายังได้แจกเอาง่ายๆยังได้แจกอะ เอ้ย มา โลโลโลเอ้ยหายโอ้ยหายบน ไปครับผม พับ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  ได้เบ็ดโอ้ยังไม่ได้เบ็ดคืนเอ้ยมาอะไรก็ได้มา ถ้าตัดที่500จะมี เงินเล่นอยู่235 235ขึ้น60สักทีครับผมไป ไม่ดีขึ้นเลยถอยลงมาครับผม ถอยลงมาครับ โหเรือ600แล้วเรือ600แล้ว เรือ600แล้วไป ไปมาไหมา ไหมา ปั๊บ พับพับพับโอ้อะไรก็ได้มาอะไรก็ได้มาครับผม โคตรจังไปครับ ย้ำอีกที ลงมา15ไม่ดีขึ้นเลย มาให้หน่อย บวกคูณ2เข้าไปองุ่นองุ่นว่าไงองุ่น โอ้ ไปครับ ยาวๆกันเรายาวๆกัน มาหาย3ช่องมาสวยดิ จะได้เบ็ดคืนแล้ว มาขึ้น30ดูครับไป ย้ำอีกที เอ้ยยังบวกอยู่ ยังบวกอยู่มา หาย3สวยบวก10อีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง โอ้โห โอเคครับมาเดี๋ยวผมก็จะถอนเลยนะกันนะครับมาทุน300ได้กำไรอยู่200แจกอีกเนาะ100หรือเปล่า100 200โอเค ครับผมนะคลิปนี้ก็แตกนะครับเดี๋ยวแจกเป็นซองนะครับผมนะแจกเป็นซองไว้นะครับใต้คลิปนะแต่สูตรก็ไม่แตกนะครับนะแต่คลิปแตกนะครับโอเค นะครับยังไงก็ไปลุ้นกันซองเอานะครับผมนะโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกราบสวัสดีครับผม